อยากฆ่าผมก่อนใช่ไหม
ฟังนะ
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้โฮงเนี่ยมึงจะเล่นตอแหลเก่งเพราะมึงเป็นคนพ่วงแต่ตอนแรกแล้วว่า
เป็นไปได้นะ
ตอแหลค่ะ
เคยอยู่สถานที่นี้นานสุดเท่าไหร่
สิบชั่วโมง
แป๊บนึงนะมึงทำอะไรโป๊ะเออทำอะไร
คิดอะไร
อีฝนโป๊ะ
ไปไหนเริ่มทำเสียงก่อน โย เสียง เร็วเร็วบึนบึน มึงบึนซ้ำ
สปายมีสองคนปีกขวาอีกองเฮียเนี้ยไม่มีกองเฮียเนี้ยไม่มี เฮ้ยเจ๊เจ๊ขอโทษเจ๊ขอโทษเจ๊ขอโทษ
สองคนมั่นใจล้านเปอร์
ถ้าไม่ใช่
ถ้าใช่
วิดพื้นหนึ่งร้อยที
เออ
แล้วถ้าใช่
ถ้าใช่อ่ะ
หอมแก้มโย
โอ้โทษ
กูเป็น spy กูเป็น spy กูเป็น spy